น้ำริน Channel สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางเอาบอนสีหน้าตาสดใสน่ารักน่ารักอย่างบอนสีนิวเวฟมาฝากทุกท่านกันค่ะ เป็นบอนสีที่อยู่ในสกุล Caladium ที่มีสีสันสดใส มีลวดลายที่โดดเด่นชัดเจนทีเดียวเลยค่ะ ยิ่งถ้าเลี้ยงให้ต้นเขาแตกพุ่มแตกกอออกมาสวยๆ สีของใบที่มีลวดลายที่โดดเด่นชัดเจน ก็จะสวยงามทีเดียวค่ะ ลายของใบนั้นก็จะเป็นจุดเป็นประเป็นปื้นเล็กๆนะคะ สลับสีกันไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลือง หรือว่าสีเขียวอ่อนค่ะ ส่วนของก้านใบนั้นจะมีสีแดงอมน้ำตาล เชื่อกันว่าการปลูกบอนสีไว้ในบ้าน ก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภ ทำมาค้าขายร่ำรวย กิจการเจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญช่วยฟอกอากาศทำให้บ้านของเรานั้นดูสดชื่นเย็นตาเย็นใจทีเดียวเลยค่ะ เขาจะมีหัวหรือว่าเง่าอยู่ใต้ดินค่ะ ก็จะแตกหน่อแตกกอออกมาจากตรงนั้นค่ะ เราสามารถเอามาปลูกขยายพันธุ์เพิ่มได้ ปลูกเลี้ยงดูแลง่ายค่ะ ชอบแดดร่ำไรหรือว่าสามารถปลูกในที่ร่มหรือว่าที่ที่มีแดดสลับร่มพาดผ่านไปมาได้ค่ะ เราเอาเขาใส่ไว้ในกระถาง แล้วหาถาดสักใบใส่น้ำรองไว้ ก็จะอยู่ได้นานเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆเลยนะคะ หรือจะปลูกในดินร่วนซุย ซึ่งระบายน้ำได้ดี ก็ได้เช่นกันค่ะ จะเอาลงแปลงให้เขาแตกกอให้รากเดินกระจาย อันนี้ก็จะยิ่งโตไวการดูแลก็ง่ายค่ะ ใบคล้ายรูปหูช้างหรือว่าคล้ายกับรูปหัวใจ มีลักษณะกลมรีปลายใบแหลม ลักษณะของใบก็จะมันวาวเลยค่ะ มีใบที่ดูแข็งแรง มีลวดลายที่เป็นประเป็นปื้นชัดเจนนะคะ ก็ยิ่งถ้าเลี้ยงให้โตแล้วก็ให้ปุ๋ยให้สารอาหารที่เหมาะสม สีของใบก็จะสวยงามทีเดียวค่ะ สีจะโดดแจ่มเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอในการให้เขาได้ค่ะ โดยที่เราไม่ได้ให้ถี่ค่ะ เราจะให้เดือนละครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะคะ อาจจะเสริมด้วยพวกฮอร์โมนต่างๆ จะเป็นฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ หรือว่าใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีชีวภาพในปริมาณที่เล็กน้อยให้เขาได้นะคะ พวกนี้จะดูแลได้ง่ายเติบโตได้ไวค่ะ ไม่ต้องเน้นปุ๋ยประเภทไนโตรเจนสูงค่ะ ก็คือค่าแรกๆค่าของไนโตรเจนนะคะ เพราะอันนั้นจะทำให้ใบของเขานั้นอวบอิ่มเกินไปค่ะ ต้นที่โตขึ้นมาก็จะใบโรยได้เร็วค่ะ สีเขียวก็จะมากลบสีอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ไนโตรเจนที่มากเกินไปค่ะ นิวเวฟนี่จะไม่ค่อยมีศัตรูพืชมารบกวนสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีบ้างพวกเพลี้ยแป้งหรือว่าพวกไวรัสโมเสก ถ้าพบเจอปัญหาเหล่านี้เราสามารถตัดตกแต่งใบได้ค่ะ ให้เขาอยู่ในที่โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกก็จะลดปัญหาศัตรูพืชเหล่านี้ได้ค่ะ ส่วนราคานั้นช่วงนี้ New Wave ราคาก็เบาๆอยู่นะคะ ยังไม่พุ่งสูงสักเท่าไหร่ค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหาบอนสีสวยๆ หน้าตาน่ารักสีสันสดใส อย่าพลาดที่จะหา New Wave มาปลูกติดบ้านไว้สักกระถางค่ะ ก็เอามาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ สุขสดชื่นกันทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ